สวัสดีครับ วันนี้กล่องใหม่เข้านะครับ วันนี้เราก็จะมา ลองดูว่าเราจะเปิดได้หรือไม่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ยัดแค่ ครั้งนี้ก็มีความหวังแค่ชุดกับปืนนะครับ แค่2อย่างเครื่องร่อนผมไม่ได้อยากได้นะฮะ คลิปนี้ ไม่ได้รับการสนับสนุนจากอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ เท่ดีนะ คลิปเปิดตัวเข้ามาค่อนข้างสนุกนะครับ มีอะไรบ้างเอ่ย มีอะไรทรงผม อ๋อ สามารถใส่ทรงผมกับชุดตัว นั้นได้นะครับ ชุดรถไฟ ก็ว่าแล้วท่าดึงเขาเหมือนกับรถไฟนะ เหมือนรถไฟเลย Emotion กระเป๋า ส่วนตัวก็เฉยๆกับกระเป๋านะครับ ก็น่าจะอยากได้แค่ปืน นะ ปืนก็จะมีคิวฟีด ที่น่าสนใจนะครับ ลูทบ็อกนะฮะ เอฟเฟกต์ คาดว่าน่าจะเปิดประมาณ100กล่อง สำหรับวันนี้นะครับ มา ส่วน skin ที่รีนะครับ กลับมาอีกรอบนึงนะครับ ชุดปลาหมึก ก็เท่นะ เหมือนดูหนังแจ็คสเปโร่เลยนะ ก็เท่ดี ใส่ทรงผมขาวได้ด้วย ปืน นะครับ ปืนก็คือ H เครื่องร่อน กระเป๋า โอเคนะครับ หลักๆก็มีแค่นี้นะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย เริ่มต้น หนึ่งกล่อง โอ้โห มีดหักนะครับ มีดหัก มีดหักมาแล้ว กล่องต่อไป สอง กล่องต่อไป สาม ไปต่อครับ กล่องที่สี่ จะไปหวังอะไรมากครับ 10 UC 20 UC ครับ สเปรย์ไว้อัพปืนนะฮะ โห ไม่มีความหวังเลย 6 กล่องไปแล้ว บ้าหรือเปล่า พักก่อนนะครับ 8 อ่ะ ให้ลงก่อน ให้ลง 9 ครับ ไป 10 เลยแล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยไปต่อนะครับ พอนะครับ พักก่อนนะครับ เหมือนจะไม่รุ่งแล้ว ไม่รุ่งแล้ว เดี๋ยวขอมาเปิดอะไรเล่นก่อนนะครับ เปิดเลยดีว่า เปิดเสือเล่นสัก 10 UC ครับ โอเค เปิดรถนะครับ ได้เหรียญอีกแน่นอนนะครับ ลัคกี้สปินอีกรอบหนึ่งนะครับ เหรียญอีกแล้วนะครับ รอบหนึ่งโอเคได้เหรียญอีกแล้วนะครับ ลุยกันต่อ อ้าว กดผิด มา กล่องที่ 20 ครับ ไปอย่างความใจเย็น ได้มาแล้ว ดาบ 10กล่อง 10 กล่อง pre-order ต่อไป 30 โอ้โห ถ่ายเหล็ก 40 โอ้โห ระเบิด โอเค ได้ระเบิดมาครบเลย อย่างน้อยก็ไม่ได้แลกนะครับ 50 แหมเริ่มละ เริ่มไม่ดีละ 60 โอ้โห ติด ผมว่าน่าจะได้แลกหมดเลยนะฮะ 70 อือหือ ระเบิดอีกแล้วนะครับ 80 ระเบิดอีกแล้ว 90 อือหือ ขอบคุณ กองที่ 100 คูณ 3 โอเคอะ 110 เราก็คงจะไม่ได้ดูแล้วนะ 120 โอ้โห กูนึกว่าปืน ไปกันต่อ โฮโล ไม่ออกอะไรเลยนะ ไปกันต่อ โอ้โห หมดแล้ว หมดแล้วนะครับ โถ่เอ้ย รับของก่อนนะครับ นี่ ทำกันได้ลง มันอะไรกัน ถ้าจะแลกก็น่าจะเป็น เดี๋ยวดูนะครับ แลกก็น่าจะเป็น 6 7 8 9 มันก็ได้แล้วนะครับ ถ้าแลกมันก็ได้แหละ ของแต่งที่เราใช้ก็มีแค่ คูณ 3 ใช่ เราใช้แน่นอน กับอะไรอีกอะ แม็กแต่งเหรอ น่าจะได้แล้วนะครับ น่าจะครบแล้ว แลกไหม แลกก็ได้นะ เดี๋ยวผมเปิด 10 UC ให้เล่นก่อนแล้วกัน ชุดมังกรไปก่อนแล้วกัน เป็นเรื่องปกติ ชุดมังกรนะครับ เสร็จแล้วก็ อ้าว นี่อะไร นี่ก็สุริยันนะครับ มันก็เรื่องปกติ พอเราได้ครบไปแล้วนะครับ ก็น่าจะ แลกเป็นท้ายหมดเลยนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน มาดูผลประกอบการนะครับ ผลประกอบการไม่ได้ปืนนะครับ ได้ตัวนี้มานะครับ ได้เขี้ยวกุหลาบสีครีมมานะครับ ประมาณ ผมมีอยู่แล้ว 4 หรือ 5 อันนะครับ 6 7 8 ได้แค่ 3 นะครับ แล้วก็ท้ายนะครับ ท้ายนี้น่าจะได้ 6 อันนะครับ เพราะมีอยู่แล้ว 4 นะครับ ได้อะไรอีก ได้ ไก่ครับ ไข่ไก่ คะแนนไก่ มีแค่นี้นะครับ ของค่อนข้างน้อย แล้วก็ผลประกอบการได้ระเบิดมานะครับ ได้ระเบิดระเบิดได้ครบเลย เดี๋ยวเราไปดูว่า ถ้าสมมุติเรา แลกปืนเนี่ย นี่นะครับ ปืนใหม่มานะครับ เราจะ ยังไงนะครับ เราจะอัพได้ถึงไหนนะครับ ขั้นแรกนะครับ ใช้ไปที่ 2 เฮ้ย มีรถด้วยเหรอ เฮ้ย เจ๋ง เฮ้ย อย่างนี้ต้องอัพครับ ต้องอัพ แต่มันไม่ลดท้ายนะ มันลดก็สเปรย์ น่าสนใจครับ ผมน่าจะอัพได้แค่ ใช้ 2 ใช้ 5 นะครับ 5 แล้วก็ 6 7 8 9 น่าจะได้ถึงขั้นประกาศชัยชนะนะครับ 9 เอฟเฟกต์โจมตีนะครับ มีเสียง headshot จริงครับ นี่ก็จะเป็นรูปร่างนะครับ รูปร่างขั้นสูงสุดนะครับ พื้นฐาน ตรวจสอบ emotion อะไร สำหรับปืน เฮ้ย เดี๋ยวมันมาลดให้ช่วงท้ายๆนี่หว่า มันลดให้นะครับ 14 ลดให้ เฮ้ย เจ๋งว่ะ อ๋อ loot box นะครับ แล้วก็โมเมนต์เกียรติยศ มันลดให้อยู่นะครับ เหลือ7เหลือ6นะครับ ถ้าทั้งหมดก็น่าจะเป็นนะครับ เดี๋ยวนับดูก่อนนะครับ 2 5 9 14 14 แล้วก็20นะครับเมื่อวานลดให้20 20 27 37นะครับ ใช้ทั้งหมด37ถ้าสมมติเป็นปืนอื่นล่ะ 2 5 4 2นะครับ 5 9 9 แล้วก็มา14นะครับ20 27เท่ากัน27เดี๋ยวมึงลดให้กูเนี่ย เนี่ย โอ้ยมันก็แค่ว่าถ้าเราอัพไม่ทันมันก็จะเพิ่มเป็นจาก6เป็น7นะครับ แหมเราก็นึกว่าใจดีเปล่าเลยนะครับขึ้นราคา มาลุยกันต่อนะครับจะเป็นกล่องสุดท้ายที่ผมจะเติมของ PUBG แล้วนะครับเพราะว่าผมจะไม่เติมแล้วนะครับ เอาแล้วพวกไปต่อ เสียงมันจะไม่ไหว ไป มันต้องได้แล้วแหละ ออกง่ายมากนะครับสำหรับ เหรียญ9เราได้อะไรบ้าง6นะครับ7 8 9ได้ครบแล้ว ก็ได้ครบแล้วนะครับ9แลกเลยไหม9ก็น่าจะได้ เนี่ยไม่เคยได้เลยนะครับ <laughs> แม่งเอ้ยไม่เคยได้เลยนะครับ10สุดท้ายแล้วกันนะครับแถม นั่นแถมจริงๆด้วยนะครับ ไม่ได้เลยนะครับ คันมือครับขออีกสัก10ครับสุดท้ายแล้วนะ ระเบิด พอนะครับแลกดีกว่า แลกไปเลยนะครับ โอ้โหมาแล้วนะชุดใหม่นะครับ <laughs> ชุดใหม่มาแล้วนะครับ เราก็ ติดตั้งทันทีไปเลย นี่ ปืนนะครับ โอ้โห ปืนมาแล้ว แชร์สิแชร์สิ โหลดไว้ดีกว่า ติดตั้งทันทีนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะได้ในนี้เหรอ เดี๋ยวค่อยมาแลกกันแล้วกันเนาะ ถ้าได้เหรียญมาอีกนะมึงแลกชุดคาเคนแน่นอนนะครับ มา รวมแล้วผลประกอบการของเราเป็นอย่างไร นี่นะครับสำหรับชุดและปืนนะ เขาจะมีการ เปลี่ยนชุดได้ด้วย นี่ ที่ ดูพลิ้ว เราได้อะไรบ้างเนี่ย แค่นี้เหรอ ได้11อันนะครับ กระเป๋าที่ แต่กระเป๋าคนรวยมันก็ ไม่เอาดีกว่านะครับ นี่แหละ สำหรับชุดนะครับ เราก็จะใส่ทรงผมได้ ก็คือทรงผมชุดแดงนี่นะ ชุดรถไฟเนี่ยนะ ส่วนชุดนี้ก็เปลี่ยนเป็นทรงผมนี้ได้นะครับ
Don't worry.
นี่นะครับ ผมว่าทรงนี้แหละ โอเคละ อันนี้อาจจะผิวกว่า เป็นทรงผมเดิม นะครับ ใส่แว่นได้ไหม โอเค ใส่ได้นะครับ ยังใส่แว่นได้ เดี๋ยวเราไปอัพปืนกันต่อนะครับ เราไปอัพปืนกันดีกว่า คนอย่างเราเก็บท้ายมานิดหน่อยนี่เพื่อปืนนะครับ ปืนกระบอกนี้นี่เอง เอฟเฟกต์กองเมื่อยิงเสียชีวิตแล้วนะครับ โอ้โห ก็เท่อยู่นะ อุ้ย อัพเลย เลเวล2ต้องใช้แล้วแหละ ไปกันต่อครับ เลเวล3เลเวล4เอาไว้ เลเวล4นะครับ ขอโทษครับ ผมว่าน่าจะมาเลเวล <coughs> เอาแค่เลเวล5นี่แหละ สำหรับผมนะ <coughs> ขอเลเวล5ก่อน เลเวล5ท้ายเราไม่พอ ไปดูดิเราจะได้จากไหน อ้าว นี่ไง อีกหน่อยหนึ่งเนี่ยนะ เลเวล5 เลเวล5แล้ว ขาดท้ายอีกประมาณ อันเดียว เฮ้ย อันเดียวเอง ทำไมทำอย่างนี้วะ ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว คิดออกแล้ว ผมจะเปิดชุดมังกรเล่นกันนะ ไหนๆก็ไหนๆนะ ไปกันเลย อะไรวะ <laughs> โอ้ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆไปกันต่อครับ เนี่ยผมยังไม่ได้ชุดอีกนะ กระเป๋า ชุดอะไรเนี่ย น่าจะไม่ได้หรอก ชุดอัพผมยังไม่ได้เลย โอ้โห <laughs> ไปกันต่อ ชุดอัพก็พอแล้วนะครับ เอาชุดอัพออกก็พอแล้วนะ อันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนอกจากระเบิด อ่ะ น่าจะสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่ออกนะครับ สรุปชุดอัพผมไม่ออก ผมคงต้องแลกเอาสินะ อื้อหือ เหรียญ ยังอีกเหรอ อ่ะ สุดท้ายนะครับ ออกไหม อ่ะ ปีกมาก็ยังดีนะ น่าจะมาแค่ปีกนะครับ ไม่น่าจะมา แหม ไม่คูณด้วยเว้ย จบนะครับ ได้ท้ายมาหนึ่ง เอาไปเลย ไม่แคร์นะครับ นี่ อะไร ชุดอัพคุณสามารถอัปเกรดได้แล้ว งั้นเหรอ ถ้าผมเปิดได้ซ้ำมันก็จะให้1,000 เหรียญหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ ถามว่าอัพไหม ผมไม่ชอบชุดเนี้ย ชุดอนุคา ถ้าผมอัพชุดอนุคามันก็จะได้ไปถึงรูปร่างสูงสุด แต่ถ้าชุดนี้ก็จะได้1 5 8ก็จะได้แค่นี้นะครับ ไหนต่างกันไหม ก็ไม่ได้ต่างเท่าไหร่นะครับ ก็อย่างน้อยเราก็ได้ปีกมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลประกอบการกันต่อ ชุด ดู นี่นะฮะ แล้วก็ได้ กระเป๋า เฮ้ย กระเป๋านี้ก็ดูเข้ากันนะ หมวก มงกุฎได้ไหมมงกุฎดีกว่านะครับ ได้เลย เครื่องร่อน จืด โอ้ย ปีก งั้นนะ รถไฟ เนี่ย ผมว่ามันก็เหมือนกันกับรถไฟอ่ะ อีนั่นอ่ะ ผมชอบนี่แหละ ผลประกอบการ ได้มาอีกหนึ่ง เราจะทำอะไร เราก็ต้องมา อัพซี่ นี่ มันจะเป็นปืนหลักของผมใช้แทน M4 เบื่อมากเลย ผมใช้ M4 มาก็นานแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่ไม่มีตังค์อัพนะครับ M4 ก็ พอกันนะครับ เลเวล 5 อัพก็เลเวล 5 แล้วก็จะเหลือ ตัวนี้นะครับ ถ้าของเราได้อะไร เราไม่มีของแต่ง เรามีเก็บเสียง โอ้ แพงอยู่นะ เก็บเสียงของแพงนะ 1,500 นะ ผมชอบใช้คูณ3 โอเค จบเลย พอดีเลย <coughs> แล้วก็ อะไรนี่ กิฟนี้ เอ้ย โอเคนะ กิฟตรง โอเค ได้สิ่งที่ได้ใช้นะครับ เฮ้ย แต่สวยครับ ของแต่งสวยสวย ถือว่า เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง เอฟเฟกต์ระเบิดนะ เดี๋ยวเรามาลองระเบิด ลองระเบิด ครับ ดูเอฟเฟกต์ระเบิดนะครับ อ๋อ โอ้ เอฟเฟกต์กล่อง ก็ไม่เด่นเท่าไหร่นะครับ เพราะเราไม่ได้ปรับสูงสุดนะ เราปรับแค่ เราปรับต่ำนะครับ เราปรับต่ำ เอฟเฟกต์ยิงนะครับ ก็พอได้อยู่ เทียบกับ M4 นี่แต่นี่เขามีเสียงยิงนะ แต่ว่าเอฟเฟกต์กล่องคัดตายนะครับ มันก็สูงดีนะ และสำคัญ kill feed นะ kill feed ไม่โดน โอ้โห ดูนะ นี่สวยมาก จบไปแล้วสำหรับการรีวิวเรามีอะไรบ้าง ส่วน ผมก็กำลังจะทำนี่นะครับ ก็รอชมกันนะครับ ก็รอชมรอกดติดตามไว้ก็ได้นะครับ รอกด Subscribe ด้วย ผมจะเปิดคอนเทนต์หน้า ผมจะเปิด M4 นะครับ ด้วยคูปองฟรี ตอนนี้ผมเก็บไว้200ละ ใช้เวลาแค่เดือนกว่าๆสักปีหนึ่งนะ <laughs> สักปีหนึ่งเก็บสักพันนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ เก็บสักพัน เดี๋ยวเรามาเจอกัน ขอบคุณสำหรับคนที่ดูคลิปจนจบนะครับ แล้วก็ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด คอนเทนต์แปลกๆ คอนเทนต์พูดแปลกๆอย่างของผมนะครับ pubgmobile นะ ส่วนถ้าใครที่ ตามมาจากคลิปเก่าๆที่สอนเขียนโปรแกรมช่วงนี้ก็ไม่ว่างนะครับ ความเจ๊ง ขอบคุณสำหรับที่ชมจนจบนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย